เปิดตัวลูกชายคนใหม่หนุ่มกรรชัย คนนี้รักมากแถมหล่อสุดๆ เพิ่งเรียนจบเป็นบัณฑิตป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับพระเอกสุดฮอตวิน เมธาวิน ที่ตอนนี้มาแรงมากๆ กระแสความนิยมไม่มีแผ่วทั้งไทยและหลายประเทศสมัครเป็น FC กันรัวๆ ล่าสุดอินสตาแกรมวันกรรชัย ได้เผยภาพของพิธีกรแถวหน้าของวงการอย่างหนุ่มกรรชัย ที่ได้นั่งสัมภาษณ์หนุ่มวินกันซึ่งหน้า พร้อมข้อความระบุว่าอีกหนึ่งลูกรัก #วินกรรชัย #พ่อหนุ่มลูกดก